เขารู้หมดเลยว่า สว
ลูกค้าป้าติ๋มสวหมดนะคะ นี่นะคะเราก็แค่แซะแซะมานะคะแซะมาแซะมา
อ๋อ
แซะมาเรื่อยๆนะคะค่อยๆนี่ยังร้อนอยู่เลยจานเนี่ยร้อนร้อนแล้วเนื้อมันจะอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ป้าติ๋มคร
สัวัสดีค่ะเอฟซีโดโดที่น่ารักทุกคนนะคะช่วงนี้ห่างๆเหินกันนานพอสมควรนะคะสวัสดีค่ะ
บ อ่าเปิดคลิปให้หน่อย อ่าช่องโดโด้พาเที่ยวนะเดี๋ยวเพื่อนๆจำไม่ได้
ค่ะ ค่ะช่องโดโด้พาเที่ยวนะคะ
<laughs> ช่องโดโด้พาเที่ยว
ค่ะพ่อลูก
ป้าติ๋ม
ค่ะ
หอมปลาทูอ่ะป้าติ๋มทำอะไรอยู่เนี่ย
อ๋อวันนี้ป้าติ๋มจะเอ่อทำง่ายๆนะคะอยู่ที่บ้านน้ำพริกปลาทูค่ะอาหารเมน
ฮะ อ่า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 
ูพื้นบ้านของคนไทยนะคะที่ขาดไม่ได้ แล้วก็ทำง่ายนะคะไม่มีอะไรมากมายวัตถุดิบก็มีแค่นี้ค่ะนี่นะคะ
ใช่ครับ อ่า ไหนขอดูหน่อยครับ
ค่ะ เอ่อ ป้าติ๋มเน้นเรื่องเรื่องวัตถุดิบนิดนึงนะคะกะปิควรจะใช้กะปิดีกะปิที่เราซื้อประจำนะคะ
จ้ะ
หนึ่งไม่ใส่ผงชูรสสองไม่ใส่สีปรุงอาหารนะคะไม่สามไม่ผสมแป้ง
ครับ ครับ
แพงหน่อยก็โอเคนะคะ
ฮะ
ค่ะสิ่งที่ขาดไม่ได้ในน้ำพริกคือมะอึกนะคะมะอึกนี่มันจะออกเปรี้ยวๆนะคะไม่แต่มันไม่เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเหมือนมะนาวเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีมะอึกป้าติ๋มไม่ทำนะคะต้องหามะอึกให้ได้ก่อน
แสดงว่าน้ำพริกกะปิสูตรป้าติ๋มนี่ต้องมีมะอึก
มะอึกนี่สำคัญมากๆเลยค่ะมะอึกนี่เป็นลูกที่เป็นขนๆแบบนี้นะคะ
โอเค เออเออ
นี่นะคะ
เออมันมีสีคล้ายๆกัน อันนั้นเขาเรียกอะไรไม่รู้ เคยเห็นเหมือนกันแต่มันไม่มีขนนะ
แล้วแล้วเออบางทีเนี่ยเรามาขูดขนเนี่ยมันจะปลิวที่ที่ผิวหนังแล้วมันจะคันป้าติ๋มจะแนะนำให้นิดนึงนะคะเวลาล้างมะอึก
ครับ อ่าเคล็ด
เดี๋ยวเรามาล้างมะอึกดูให้ดูก่อนสักค่ะนะคะแนะนำนิดเดียวไม่ยากเลยค่ะเด็ดก้านออกใช่ไหมคะเปิดน้ำใช่ไหมคะ
กลเม็ดเคล็ดลับเอามา
ถูนี่ค่ะ
อ่า
นี่นะคะแค่นี้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราค่ะ
คือต้อง ต้องให้ผ่านน้ำ
ให้ผ่านน้ำแล้วก็เนี่ยค่ะมันก็ออกไป เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะไม่งั้นมันนั่งนั่งคูดแล้วมันจะปลิวถูกไหมคะ
อ๋อ แล้วมันจะปลิว
อ่ะสมมุติว่าแค่นี้ก่อนนะคะแค่นี้อ่ะโอเคแค่นี้เสร็จแล้วเราก็ ค่อยมาคูดนะคะมาเก็บขนตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะอย่างนี้ค่ะ
อืม
แค่นี้เองไม่ยากเลยนะคะบางคนไม่ชอบใส่เพราะว่าเขาขี้เกียจมาขูดขน แต่ถ้ามาอึกงอมมาอึกสุกก็แกะเปลือกออกได้เลยแกะเปลือกออกได้เลยนะคะแค่นี้ค่ะมันไม่ยากเลยนะคะ
อื ม
นะคะ เนี่ยค่ะวิธีล้างขนมะอึกออก
หมึกนี่มันจะมีออกรสเปรี้ยวเนาะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเปรี้ยวแล้วมันจะทำให้รสกลมกล่อมขึ้นนะคะมันก็ไม่เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนะคะวิธีล้างมะอึกง่ายๆเสร็จแล้ว
ครับ
กะปิป้าติ๋มขอให้เอาไปย่างก่อนนะคะ กะปินี่ย่างก่อนมันจะหอม ทีนี้น้ำพริกกะปิที่ที่กะปิย่างเนี่ยสีจะคล้ำกว่าน้ำพริกกะปิที่เราทำสดๆ แต่ป้าติ๋มแนะนำให้ย่างเพราะว่ามันยังยังได้ตัวความร้อนได้ค่าอะไรต่ออะไรนะคะ
อ๋อ ครับ มันเพิ่มความหอมด้วยไหม
เพิ่มค่ะหอมช่วยได้เยอะเลยค่ะอาจารย์
ครับ
เสร็จแล้วกระเทียมเราขอกระเทียมไทยนะคะ น้ำพริกกะปิไม่ใช้เครื่องปั่น เพราะเราต้องการความหยาบ พอเราเข้าเครื่องปั่นเนี่ยมันจะเมลมันจะละเอียดมันมันไม่ใช่อ่ะ
อืม
มันต้องทาน
มันไม่ได้รสสัมผัส
ถูกต้องค่ะ แล้วมันความหอมหรืออะไรมันจะหายไปเยอะ เพราะฉะนั้น ต้องใช้ตำ
มันมันจะไม่ใช่น้ำพริกไงมันกลายเป็นซอส <laughs> ใช่ไหม
มันบางคนใช้เครื่องปั่นไงเพราะก็ทำเยอะไงฮะอาจารย์อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ทีนี้เนี่ยค่ะ แค่นี้วัตถุดิบ น้ำตาลปี๊บขอเป็นน้ำตาลมะพร้าวหอมๆนะคะกะปิดี โลสามร้อยกว่าบาทก็โอเคนะคะมะนาวนี่ขอมะนาวสด
ครับ
มะนาวที่ไม่ใช่ลูกสีเหลือง มะนาวที่เปลือกเขียวแต่ไม่ใช่เขียวเปลือกหนาๆที่ขมๆไม่ใช่นะคะ
อืม
มะนาวที่เป็นแป้นๆเปลือกอ่อนๆนะคะ น้ำพริกกะปิมีแค่นี้สำหรับป้าติ๋มง่ายๆแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำทานกันนะคะ ส่วน เดี๋ยวเรื่องผักจิ้มเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันนะคะ
ครับ
อ่าค่ะโอเค
อ่ะ
แค่นี้นะคะ เสร็จแล้ว เอากระเทียมใส่ นะคะ กระเทียมใส่ นะคะ แล้วก็ ตำด้วยพร้อมกะปินะคะ ตำพร้อมกะปิไปหน่อยก่อน ว่า
ปริมาณนี้ก็ประมาณหนึ่งถ้วยเนาะใช่ไหมฮะหนึ่งถ้วย
ค่ะค่ะค่ะประมาณถ้วยกว่านะอาจารย์ถ้วยใหญ่ๆเลยนะอาจารย์
ก็เรียกว่าทานได้กี่คน
เผอิญค่ะ
อ่ะอันนี้ประมาณทานกี่คน
ชุดนี้สิบคนอัพนะอาจารย์ค่ะ
อืม
เผอิญลูกค้าเนี่ยสั่งมาสองอาทิตย์แล้วสองอาทิตย์ติดค่ะก็เลยเอาอ่ะ เพราะเรายังก็ไม่ยังไม่ได้ลงคลิปใช่ไหมคะ ตำกระเทียมกับกะปิให้ละเอียดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเติมกะปิไปเรื่อย
แต่ว่ากะปิเนี่ยป้าติ๋มเอ่ออะไรนะเผาอะไรนะ
ๆย่างค่ะ
ย่างไว้เรียบร้อยแล้วอ่าอ่าย่างแล้ว
ค่ะย่างแล้วค่ะนี่ย่างแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาป้าติ๋มจะย่างไว้เลยนะคะเนี่ยค่ะย่าง
ที่จริงน้ำพริกกะปิของป้าติ๋มนี่ก็เรื่องชื่อลือชานะทำไมเราเพิ่งมาทำคลิปเนี่ย น่าจะทำไปตั้งนานแล้วเนี่ย
ก็ทุกบ้านทำได้หมดแล้วไงอาจารย์ทอดปลาทูทุกบ้านก็ทอดเป็นหมดแล้วใช่ไหมคะ
แต่แต่แต่
ค่ะ จะ
ไม่แค่ป้าติ๋มพูดเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่เหมือนผมละผมมะนาวอะไรคว้าได้ก็บีบส่งบีบส่ง
คือคือถ้าวัตถุดิบมันสดไงอาจารย์มันใช่ไหมคะปกติดีแค่นี้ค่ะอาจารย์แล้วน้ำตาลหอมหน่อย
ใช่ อ่า คือ วัตถุดิบดีมันก็อร่อยว่าพูดง่ายๆอืม
ค่ะมันก็สดอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้น โอเคนะคะ ใส่พริกขี้หนูลงไปนะคะ ไม่ต้องเยอะ เพราะว่าบางคนไม่ทานเผ็ดใช่ไหมคะ เราแค่บุบ
ควรจะใช้พริกขี้หนูสวนเลยเนาะใช่ไหมฮะ
ๆถูกต้องค่ะ พริกขี้หนูนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ว่าต้องเป็นพริกขี้หนูที่ไอ้เม็ดเล็กๆนะคะอาจารย์
ครับ
แค่บุบๆนะคะ เพราะว่าบางบ้านเนี่ยเขาถ้าเขาทานเผ็ดเขาจะเคี้ยวเนื้อพริกเองอาจารย์
อืม
ค่ะ
จะได้เขี่ยได้
ใช่ค่ะ บางคนเขาเขาขอแค่อย่างเงี้ยค่ะ ใส่น้ำตาลนะคะ น้ำพริกกะปิ เปรี้ยวนำเค็มแล้วก็หวานที่หลังนะคะ
อืมเปรี้ยวเค็มหวาน
ค่ะ เปรี้ยวเค็มหวานนะคะ คือเราไม่เน้นละเอียดนะคะ เอาหยาบๆ ใส่มะนาวนะคะ ชิมตามรสชาติที่ต้องการเลยค่ะ อยากทานเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ
อืมอันนี้แล้วแต่ชอบแล้ว
ค่ะ แล้วแต่ชอบแล้วค่ะ
น้ำพริกส้มตำเนี่ยสองอย่างนี่อะอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่คนชอบเนาะ
ค่ะ แล้วแต่รสชาติเลยนะ
จะเอารสไหนยังไง เพราะนั้นน่ะตำกินเองน่ะแหละจะได้รสชาติที่อร่อยถูกใจ
ใช่ค่ะ แล้วแต่แต่แล้วแต่รสชาติเลยนะคะ มะอึก
มะอึกมะอึก
มะอึกนะคะ
นี่ป้าติ๋มก็ซอยอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะเป็น
ใช่ค่ะค่ะ ซอยบางๆอย่างนี้นะคะ
บาง
ค่ะ แค่ขยำอย่างนี้ค่ะ
ๆและอันนี้เราไม่ตำแล้วเรา
ไม่ค่ะ แค่แค่บุบบุบแล้วมันซอยบางแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะบุบมะเขือพวงก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวมาใส่ปรุงเผื่อรสชาติ มันเยอะไงอาจารย์ เดี๋ยวป้าติ๋มปรุงในนี้นะคะ
อืม
หารสอะไรก็ปรุงในนี้ เสร็จแล้วตามด้วยมะเขือพวงนะคะ
อืม
แค่บุบบุบ บางคนใส่ทั้งลูก แต่บุบแล้วป้าติ๋มว่ามันจะได้อรรถรสมากกว่านะคะ
ใช่ครับ มัน
เนี่ยค่ะ
รสชาติของมะเขือมันได้ออกมา
ค่ะมันจะออกขื่นๆนิดๆไงฮะ ตอนนี้มาปรุงนะคะ นี่นะคะ มะอึกน้อยไปไหมถ้ามะอึกน้อยไปเราก็ใส่มะอึกเข้าไปหน่อยนะคะ
อ่า ตอนนี้ก็ตามใจปรารถนาเลยครับ
ค่ะ ค่ะแล้วแต่ชอบเลยนะคะอย่างนี้ค่ะ เพราะเราตำทำเยอะใช่ไหมคะ เปรี้ยวอีกไหมเดี๋ยวเราชิม อาจารย์ทานเปรี้ยวทานหวานอ่ะ
บ้านผมอ่ะถ้าแบบตั้งใจจะทานน้ำพริกให้อร่อยจริงๆนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ต้องคนละถ้วย
รสชาติไม่เหมือน
ไม่เหมือนกัน
รสชาติไม่เหมือนกันใช่ไหม
เพราะ ครูตั๊กเนี่ยเขาไม่ใช่สายเปรี้ยวไงผมมาสายเปรี้ยว
ใช่ อ่าฮะ เสร็จแล้วเออบางคนเขาไม่ใส่น้ำตาลเลยอาจารย์
อ๋อ
ใช่เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวติ๋มชิมนิดนึง
เพราะครูตั๊กเนี่ยเขาเขาไม่กินเปรี้ยว เขาจะอ่าสายเค็มผมว่าสายเปรี้ยว
อ๋อ อาจารย์ ธรรมดาพวก
ผมว่าเปรี้ยวหวาน
พวกพวกนี้เขาทานเค็มเป็นหลักนะอาจารย์นะ
ใช่ครับ
ผมขอเปรี้ยวอีกนิดหนึ่งนะคะโอเคแล้ว
เอาเลยครับเอาวันนี้ผมจะกินรสรสมือป้าติ๋ม เอารสป้าติ๋มอะ แต่เดี๋ยว
ถ้าอาจารย์สายหวานเหรอ
ผมเปรี้ยวๆหวาน
นิดนึงอ่ะอาจารย์สายหวาน
ๆคือคือผมไม่ชอบเค็มมาก
เราต้องรสจัดเพราะเดี๋ยวผักเราอ่ะเยอะใช่ไหมใช่ไหมอาจารย์
ถูกครับถูกต้องครับ
เราทานกับเนี่ยค่ะ โอเคแล้วสำหรับป้าติ๋มรสนี้โอเคแล้ว
อ่าเดี๋ยวเอารสป้าติ๋มนี่แหละ เดี๋ยวไปชวนครูตั๊กชิมอ่า
เสร็จแล้ว
มาดูใกล้
กะปิที่เหลือนี่แช่ฟรีซไว้นะคะห่อแช่ฟรีซพร้อมตำได้อีกเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ
ๆครับ
เอ่อ
อืม
น้ำพริกป้าติ๋มเนี่ยง่ายๆแค่นี้ค่ะเสร็จแล้ว ทานกับผักอ่ะโอเค ผักน้ำพริกเนี่ยมีหลายอย่างมาก แต่ วันนี้ป้าติ๋มมีแค่นี้เองในตู้เย็น
โอ้โหเตรียมไว้เรียบร้อยอยู่ในตู้เย็น
ค่ะ ผักน้ำพริกกะปิ มีผักสดมีผักลวกมีผักดองมีผักชุบไข่ทอด
ครับ ไข่
ผักดิบมะเขือแตงกวาถั่วพลู
ครับ
เอ่อกระถิน
ครับ
เอ่อสตอ ผักดองผักกาดดองถั่ว
อืมใช่ใช่
ถั่วงอกดองหอมดองผักหนาไอผักเสี้ยน ผักน้ำ นะคะ
เนี่ยความที่ผมสายเปรี้ยวไงผมถ้าผมกินผมต้องมีผักเสี้ยนมีผักกาดดอง
ส่วน นะ นี่มีผักดองใช่ไหมอ่าเนี่ยเนี่ยผัก เออผักลวกมะระขี้นกลวกกระเจี๊ยบลวกใช่ไหมคะ
มะเขือยาว
ค่ะ มะเขือยาว
บวบก็ได้ไหม
บวบทุกอย่างได้หมดเลยผักพื้นบ้าน
ได้แล้ว
ส่วนเอ่อชุบไข่ทอดชะอม ใช่ไหมคะเออมะเขือยาวดอกขจรดอกสโหน
ฮะ ครับ
อ่ามะระลูกใหญ่ซอย
ดีเลยเมื่อกี้ป้าติ๋มบอกว่าเดี๋ยวจะให้บวบไปด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้ต้ม
ๆใช่ ลวกค่ะอาจารย์เสร็จแล้วก็
ลวกลวก
สมัยคุณแม่ป้าติ๋มน้ำพริกกะปิทานกับแกงจืดซึ่งมีรสชาติออกเปรี้ยวๆเช่นผักกาดดองต้ม
ใช่ใช่ใช่
เกี๊ยมฉ่ายต้ม
ใช่
มะระต้มผักกาดดองคือให้รสชาตินั้นมันไปในทิศทางเดียวกัน
ใช่ครับ
ยกตัวอย่างเช่นข้าวคลุกกะปิต้องทานกับแกงเลียง เพราะมันจะมีรสกะปิเข้าใจไหมคะ
อืม ฮะ
โอเค
แต่น้ำแกงนี่ต้องร้อนๆด้วยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะนี่นะคะ
กินน้ำพริกไปปุ๊บซดเข้าคล่องคอ
ค่ะ
พูดให้ เอฟ ซี เห็นภาพแล้วจะได้น้ำลายสอ
นี่นะคะ ทีนี้ใครอยากจะทานลูกโดดอยากจะอะไรก็แล้วแต่
โรยหน้าไปได้
โรยไป ค่ะ นี่นะคะ
สุดแต่ใจจะปรารถนาเลย
แล้ว แล้วแต่จะใฝ่ฟ้านะคะวันนี้ป้าติ๋มมีผักน้ำพริกแค่นี้ค่ะเพราะเมื่อวานนี้มะเขือม่วงมะเขือขาวที่ตลาดเนี่ย
อื ม
มันไม่สดการที่เลือกมะเขือกีบเลี้ยงต้องเขียวนะคะเกาะเกาะแนบ
ครับ อืมครับ
ถ้ากีบเลี้ยงค้ำหรือมันไม่นั่นคือไม่เอานะคะเพราะเราทานผักสด เราต้องสดจริงๆนะคะโอเคแค่นี้เสร็จ
นี่ เมนูนี้ทำวันไหน
ค่ะ
<laughs> ขายวันไหนต้องบอก
อ๋อ เมนูนี้ส่วนใหญ่ลูกค้าเขาจะสั่งติ๋มล่วงหน้าเพราะเขาทราบว่าติ๋มต้องไปหามะอึก
ครับ
ทั้งตลาดที่ป้าติ๋มซื้อมีมะอึกอยู่สองเจ้าถ้ามะอึกไม่มีคือไม่ยังไม่ทำค่ะ
อ๋อครับ อืม
กะปิเนี่ยติ๋มสั่งล่วงหน้ามาส่งแล้วโลละสามร้อยเนี่ยส่งสต็อกไว้ห้าโลเนี่ยแต่ถ้ามะอึกไม่มีเราจะไม่ทำแต่เขาจะไม่ซีเรียสนะคะว่ามีวันไหนป้าติ๋มก็โอเคนะอะไรอย่างเงี้ยก็ทำส่งมา
ครับ เพราะฉะนั้นก็เข้าไลน์กลุ่มเนาะ
ค่ะ
เข้าไลน์กลุ่ม แล้วก็เดี๋ยวคุยกับป้าติ๋มอะไรยังไงจะสั่งตรงไหนเนี่ยไปดูในไลน์ของของป้าติ๋ม
ค่ะ ค่ะ
หรือจะโทรมาหาป้าติ๋มก็ได้
ใช่ค่ะ
แต่ช่วงเวลาที่เหมาะแก่การโทรแล้วป้าติ๋มว่างคือ
เออสักสักทุ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
สักทุ่มหนึ่งนะ
ทุ่มลูกส่วนใหญ่จะบอกบางทีป้าติ๋มรับบอกว่าเดี๋ยวช่วงเย็นป้าติ๋มขอโทรกลับได้ไหมคะได้ได้ก็โอเคทีนี้ปลาทูเนี่ยป้าติ๋มเชื่อว่าทุกบ้านทอดเป็นหมดแล้วนะคะ
ใช่ใช่ ครับ
ปลาทูที่ทานกับน้ำพริกกะปิคือปลาทูต้องหัวกรอบ
อ๋
ไฟต้องไม่แรงมากไฟต้องไม่อ่อนมากนะคะทอดจนกรอบเสร็จแล้วเดี๋ยวป้าติ๋มเลาะก้างให้ดูนะคะ
อ อ๋อจะเลาะก้างให้ดูด้วย
ค่ะ
โอ้โห
ค่ะทีนี้ตะกี้นี้ไม่ได้ทอดให้ดูเพราะว่ามันต้องให้เย็นไงอาจารย์
สุดยอด โอ้ใครก็ทอดเป็นฮะ
ค่ะใช่ใช่ไหมคะใครๆก็ทอดเป็นแล้วแต่บ้านนะ
<laughs> แต่ว่าจะกรอบมากกรอบน้อย
ค่ะแล้วแต่บ้านที่ชอบด้วย
ชอบหัวกรอบก็เอาหัวจิ้มลงไปในน้ำมันหน่อย
อ่า <laughs> บางคนเขาไม่ทานหัวเขาก็ไม่เอากรอบถูกไหมคะ
อืมผมเนี่ยนะไม่ได้เลยอะใครไอ้นั่นปุ๊บผมเด็ดหัวกินที่บ้านผมเด็ดหัวเอามาใส่จานตัวเองก่อน
ติ๋มป้าติ๋มชอบหาง
อ้าวเหรอ
ป้า <laughs> ติ๋มชอบทานหาง
ตรงหัวตรงตาเนี่ยชอบมาก อ๋อป้าติ๋มจะเลาะนะมาดู
นะคะ โอ้เดี๋ยวป้าติ๋มขออนุญาตใส่แว่นหน่อยมองไม่เห็นก้าง
<laughs> เขารู้หมดเลยว่าสว
ลูกค้าป้าติ๋มสวหมดนะคะ
อ๋อเพราะว่าลูกค้าสวหมดเราก็เลยต้อง
ค่ะ ใช่เราต้องสว
อยู่ฝั่งนี้ดีกว่า
ค่ะนี่นะคะเราก็แค่แซะแซะมานะคะแซะมาแซะมา แซะมาเรื่อยๆนะคะค่อยๆนี่ยังร้อนอยู่เลยอาจารย์เนี่ยร้อนร้อนแล้วเนื้อมันจะอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อพอร้อนแล้วมันก็ติดออกมา
ค่ะมันยังไม่มันยังไม่เซ็ตตัว ใช่ไหมคะกลับข้างอ่ะ เวลาเราเลี้ยงถวายพระใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็ ช่วยหน่อยเอาก้างออกบ้าง
ใช่
นะคะปลาทูนี่นิ่มดีจังเลยจัง
ป้าป้าติ๋มชอบปลาปลาทูแบบไหนเล็กๆหรือตัวใหญ่ๆต้องตัวเล็กเนาะ
ตัวเล็กๆมันๆไม่ชอบค่ะชอบตัวเล็กๆเนื้อนุ่มๆค่ะเนื้อนุ่มๆ
ปลาทูไทยเราเนี่ยนะ
ใช่ค่ะปลาทูแม่กองหน้างอคอหัก
ถึงจะกินกับน้ำพริกอร่อย
ใช่มันหัวมันจะกรอบไงอาจารย์เวลาทอดแล้วหัวมันจะกรอบ
อ่าใช่แล้ว
นี่ยังร้อนอยู่อาจารย์ เพิ่งทอดเสร็จเมื่อกี้
แข็งไปก็ไม่อร่อย
ใช่มันเนื้อต้องนุ่มมันไงเนื้อจะนุ่มแล้วมันอาจารย์
เนื้อต้องนุ่ม เวลาผมทอดผมเอาหัวทิ่มน้ำมันไว้ไว้ไว้เยอะก่อนตรงอื่นไม่ต้องฮะให้มันกรอบตรงอื่นเดี๋ยวก็สุก
<laughs> ไว้ก่อนเลยใช่ไหมฮะ ไว้ก่อน ค่ะ นี่ค่ะแค่นี้ก็พอแล้วมั้งถ้าทานที่บ้านแต่เวลาเลี้ยงพระมันต้องเอาก้างที่ท้องออกด้วยนะคะแต่ตอนนี้มันยังร้อนอยู่เลยค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะแค่นี้ก่อนค่ะค่ะเนี่ยเราก็
อืม เสร็จแล
ค่ะเดี๋ยวเราก็ต้องเอาเนี่ยดึงก้างที่ท้องนี้ออกด้วยนะคะเวลาเลี้ยงพระหรืออะไรนะคะเอาเป็นว่าเป็นอาหาก้างที่ออกให้น้อยที่สุดแต่ให้เหลือน้อยที่สุดนะจ๊ะ
้ ว ฮะ เลี้ยงพระต้องเอาหัวออกไหม
บางทีพระฉันแคลเซียมนะอาจารย์นะ
พระบอกว่า โยมเอาออกไปทำไม
<laughs> พระเนี่ยชอบฉันมาก
อ่าเสร็จ
อ่ะอันนี้เหลือก้างเนี่ยที่ท้องก็เอาครีมหนีบออกแค่นี้ค่ะง่ายๆทำทานที่บ้าน
ครับ ฮะฮะ ครับ
ค่ะ
อือหื
แล้วก็เดี๋ยวก็ทำต้มจืด
อ
นะคะ
อ่ะป้าติ๋มยกโชว์ให้ผมถ่ายภาพหน้าปกกันหน่อย
เอายังไงดีอันนี้เหรอคะ
สองสองอันไงให้มีปลาทูด้วยหรือไง
ความจริงติ๋มหน้าปลาทูเลี้ยงตรงนี้นะต้องถาดใหญ่
อ่ะถือสองอันนี่แหละ
ค่ะ
เอ
เสร็จแล้วนะคะน้ำพริกป้าติ๋มยังไม่ถึงสิบนาทีเลยนะคะ
<laughs> เพราะป้าติ๋มเตรียมการไว้เรียบร้อย
ค่ะถ้าวัตถุดิบพร้อมทุกอย่างแค่นี้เองค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะค่ะ
ได้เคล็ดลับกลเม็ดเคล็ดลับดีๆจากป้าติ๋มเยอะเลยครับวันนี้ขอบพระคุณป้าติ๋มคร
สวัสดีค่ะขอทุกคนมีความสุขนะคะเอฟ
ั บ ครั บ
ซี โดโด้พาเที่ยวทุกคนนะคะสุขรักษาสุขภาพดีๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ เดี๋ยวเจอป้าติ๋มคลิปต่อไปเนาะตอนนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
พี่โดสวัสดีครับตอนเย็นก่อน
อ่าสวัสดีค่ะ
คุณตั๊ก ไงคุณตั๊กป้าติ๋มให้ น้ำพริกกะปิ สูตรป้าติ๋มนะ ใส่มะอึกเคยเห็นไหม
รู้
มะอึกสีเหลืองๆอืมนี่ครับ
ต่างจังหวัดเขาทำอย่างนี้แหละ
แล้วก็ปลาทูที่ ป้าติ๋มแกะนี่ไม่มีก้างแล้วนะป้าติ๋มแกะก้างสอนวิธีแกะก้างด้วย
ไร้ก้างใช่ไหม
แต่ครูตั๊กก็เสริมด้วยไข่เจียวฮะ
ไร้ก้าง ไข่เจียวแหนมค่ะ
พี่โดเป็นไงวันนี้เป็นวันที่พี่โดไปฉีดวัคซีนนะ
อ่ะกินอะไร ไงเป็นลูก
คุณแม่สัมภาษณ์สิ
เป็นไงครับ
ดูหน้าคนฉีดวัคซีนสิเนี่ย
เออเก่งแล้วเยี่ยมมากเก่ง
เออถึงแล้ว
<laughs> เจ็บไหม
มากเอา
โอเคครับดอน
โอเคครับโอเค
ฉีดกี่เข็มเข็มเท่าไหร่
ตรงนี้
สอง
เข็มเข็ม
อ่ะ
อ่ากินเลยกินเลย
ทานเลยครับ
อ่าครูตั๊กแล้วนี่ครูตั๊กเสริมด้วยอะไรเนี่ยอ๋อบวบที่ป้าติ๋ม
ให้มา
ให้มา อาจารย์ธิดา อ่าบวบราชบุรีนะมาจากราชบุรี พี่ตากินน้ำพริกกับ ไข่เจียวเหรออืมใช่หอมมากไข่เจียว บอกรสชาติด้วย เป็นไง
อร่อย แล้วก็
สูตรป้าติ๋ม
กะปิ กะปิมันหอม
ใช่ป้าติ๋มเขาย่างก่อน
หอม
ย่างก่อนเดี๋ยวผมจะชิมบ้างครับ
อืม
ขอตั้งกล้องอ่ามาเลย มีทั้งผัก ลวก ผักสดมีถั่วพูตามสไตล์ป้าติ๋มเนี่ยป้าติ๋มจะหั่นสวยงามเลย มะเขือก็มีการสลักนี่แกไม่ค่อยมีเวลาเนี่ย ถ้ามีแกมีเวลาแกจะจะสลักเป็นรูป สัตว์ในวรรณคดีเลย <laughs> แตงกวาก็ก็มีการเนี่ยทำ
เชื่อฝีมือป้าติ๋ม
ทำอย่างนี้ไว้เนี่ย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  <laughs> มีบั้งไว้บั้งไว้ อ่ะมา ผมจะชิมกับปลาทูแล้วก็เนี่ย ปลาทูป้าติ๋ม ป้าติ๋มบอกว่า อ่าลูกค้าป้าติ๋มแล้วก็ เอฟ ซี ที่ เข้ามาอยู่ไลน์กลุ่มของป้าติ๋มเนี่ย สวทั้งนั้น
วัน
ก็เลยทำโอ้ป้าติ๋มให้น้ำพริกมาเยอะมากเลย ก็เลยต้องแบบมีปลาทูไร้ก้าง มีเมนูนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆสนใจจะสั่งยังไงเนี่ยมีทั้งปลาทูทั้งน้ำพริก เดี๋ยวก่อนคือน้ำลายก่อน ได้กลิ่นน้ำพริกแล้วพอตักแล้วน้ำลายสอ
น้ำลายไอ้นั่นน่ะอร่อยมาก
นี่ถ้าไม่เกรงใจเนี่ยนะนี่คุณเนาะ คุณกินแล้วเป็นไงแต่ป้าติ๋มก็ทำไม่เผ็ดแต่ว่าใครอยากเผ็ดก็เคี้ยวลูกโดด
ได้เลย อร่อยมาก
ขอคลุกก่อน โอ้ยแล้วคุณตั๊กงวดนี้ก็ เด็ดมากเลยหุงข้าวสวยมากเลยนะ ข้าวหอมมะลิ แต่ว่าใครหุงไม่ไม่เป็นก็เม็ดไม่สวยนะแต่นี่ครูตั๊กหุง
อืม วิธีการหุงข้าวคุณตั๊กก็มีนะคะก็ไปดู
อืม นี่ครับผมเอามาคลุกแบบนี้ อืม
คุณตั๊กก็เริ่มเปิดเทอมแล้วนะคะเด็กๆมาโรงเรียนแล้วค่ะ
อื ม เนื้อปลาเหรอ อืม
เด็กๆก็ดีใจได้มาโรงเรียน ตอนนี้ออนไซต์แล้วเข้ามาในโรงเรียนแล้วเด็กๆอ่ะ แกงเขียวหวาน
ดูคลิป
เรียก
คลิปที่แล้วเนาะ
อร่อย
คลิปเมนูครูตั๊กเอออันนี้คลิปป้าติ๋ม กินกับไข่เจียวมีไข่เจียวแหนมด้วย พี่โดเล็งอยู่พี่โดชอบไข่เจียวแหนม แล้วก็ นี่ขาดไปอย่างหนึ่งแต่ว่ามื้อนี้ เป็นตอนเย็นนะ เราก็เลยไม่ทำอะไรเยอะมาก ขาดแกงจืดหรือไม่ก็ต้มผักกาดดองนะ กินกับอันนี้
แต่แกงเขียวหวานก็อร่อยแล้ว
น้ำพริก อืม
เขียวหวาน
คลุกอย่างนี้ครับเพื่อนๆครับ อืม
อร่อยอร่อยไหม
กับไข่เจียวนะมันจะนัวหอมมากเลย มะเขือพวงป้าติ๋มเขา บุบหน่อยนะคุณ บุบบุบหน่อย อืม
ป้าติ๋มทำไม่ผิดหวังค่ะ รสชาติโอเคมากค่ะ เอฟ ซี อร่อยค่ะ
ก็ สนใจไงก็โทรเข้า เบอร์ป้าติ๋มนะ
ไลน์ครัว
หรือว่ากด
ไลน์ครัวป้าติ๋มอ่ะ
กดเข้ากลุ่มไลน์ ครัวป้าติ๋ม ลิงก์เข้ากลุ่มไลน์ก็อยู่ด้านล่างคลิปนะครับเพื่อนๆ กดลิงก์เข้าไป ที่ป้าติ๋มให้มาเยอะเลยเนี่ย กินได้อีกมื้อนึงนะเพื่อน
อร่อยมากค่ะ
พรุ่งนี้เอาใส่กล่องไปนะ คุณ
อืม
ทอดไข่เข้า
อร่อย
ใส่กล่อง ผักในตู้ค้นๆมีอะไรเหลือ ข้าวหุงไม่ทันเกิดตื่นสายก็ ไปหาเอาข้างหน้า
นี่ข้าว
โรงเรียนก็มีข้าว อืม
พี่โดเก่งจังเลย
อืม ก็โอเคครับเพื่อนๆ ครัวเพื่อนป้าติ๋ม ห่างหายไปนาน นี่เป็นคลิปแรกที่กลับมาแล้วเดี๋ยวก็จะมีคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าชอบก็ กดติดตามช่องโดโด้พาเที่ยว กดไลค์กดแชร์กันให้มากๆนะครับ
ครัวป้าอะไร
พี่โด
ครัวป้าอะไรลูก
ป้าติ๋ม
อ๋อ
อืม
โอ้ทำไมคนฉีดยาเก่งจังเลยวันเนี้ยเก่งจังเลยโอ้พี่โดเยี่ยม
ตัวเธอไม่ร้อนนะจับดู
อ่า
อ่า
ไม่ร้อน
วันนี้ก็เลยกลับมาให้นอนพัก
โดเป็นคนที่แข็งแรงมากนะเนี่ยไม่นอนไหม
ไม่มีอาการนอนนอนหลับ
อ่าแสดงว่าแพ้ยาแน่เลยนอนหลับพักผ่อนใช่ไหม
มา
อ่า
ลา เอฟ ซี โดครับ
อ่า
ถ้าชอบก็
อ่า ฝากกดไลค์
เจอกันคลิปต่อไปฝากอะไรโดโด
ฝากอะไรฝากอะไร
ฝากกดเลยครับ
สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ
ครับ อ่าสวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ถ้าทานเผื่อนะคะอร่อยมากค่ะ
โดบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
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 อ่ะตักไปเลยลูกตักไปเลย อืม ไข่เจียวนะครับไข่เจียวอืม
บวบบวบทำอย่างเงี้ยมันมันชุ่มอ่ะ ทีแรกคุณจะผัดไข่ผมบอกอย่างนี้ก่อนผมอยากกินแล้วแบบ
เราตักเอานี้เอานี้ออก
มันชุ่มฉ่ำ